อีกหนึ่งอันตรายของการขับขี่รถมอเตอร์ไซค์โดยที่ไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการดูแลบำรุงรักษาแล้วก็ diy เองนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันคือเรื่องอะไร รถคันนี้นะคะ มาด้วยเรื่องของโซ่ตกลงมาอยู่ข้างล่างค่ะ ไม่สามารถขับขี่ได้เลยนะ จะเห็นรอยเห็นไหมคะ จะมีรอยโซ่ตกลงมาแล้วขูดกับสเตอร์เลย มันมีอยู่สองสาเหตุนะคะ สาเหตุที่หนึ่งตั้งโซ่เอง เพราะว่ามีการตั้งแบบข้างเดียวเท่านั้นนะคะคำว่าตั้งแบบข้างเดียวเท่านั้นคืออะไร ทุกคนดูใกล้ๆนี้นะคะ ทุกคนเห็นรอยเห็นไหมคะ มันจะมีสองรอยนะ รอยนี้คือรอยที่เราเพิ่งขันเข้าไปตะกี้นี้นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเกลียวนะคะ จะอยู่ที่เส้นหางปลาหกเส้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะคะ อยู่ที่เส้นหางปลาหกเส้น แล้วทุกคนมาดูฝั่งนี้ อ่า ทุกคนเห็นไหมคะ ฝั่งนี้นะคะ เป็นฝั่งที่เราไม่ได้ขันเลยเห็นไหมคะ มันจะเป็นรอยรอยเก่าหมดเลยเห็นไหมคะ เราไม่ได้ขันเลย แล้วมันก็จะอยู่ที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกเส้นเหมือนกัน อันนี้คือการตั้งโซ่แบบตั้งข้างเดียว พอตั้งโซ่ข้างเดียวปุ๊บก็ทำให้สเตอร์มันเอียงนะคะทำให้สเตอร์มันเอียง พอสเตอร์มันเอียงปกติไม่เป็นไรหรอกเพราะเราตั้งโซ่ไปแล้ว มันก็ตึงแล้วนะ พอผ่านไปสักระยะหนึ่งมีการโซ่หย่อนนะคะ การที่โซ่หย่อนก็จะทำให้เวลาที่รถวิ่งไปข้างหน้านะคะ แล้วสเตอร์มันเอียงนะ ก็จะทำให้โซ่มันหลุดออกจากสเตอร์ได้นะ เคสนี้ก็โซ่หลุดออกมานอกสเตอร์มาอยู่ตรงฝั่งนี้เลย แล้วก็ขูดสเตอร์เป็นรอยเลยนะ โชคดีที่ลูกค้ารู้ก่อนนะ อันนี้คืออันตรายเลยนะคะ อันตรายเลยนะ ถ้าเผื่อว่าโซ่มันหลุดมาขัด มาขัดกับสเตอร์ มาขัดกับล้อหรือโซ่ขาดเนี่ยรถล้มนี่อันตรายถึงชีวิตเลยนะคะ การที่เราไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการ diy เอง ก็ไปให้ช่างเขาทำให้ดีกว่านะคะ ไม่ควรทำเองนะคะ ถ้าคุณไม่มีประสบการณ์นะ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ก็รบกวนกดถูกใจแล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆของเราได้ดูกันด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตามเราไว้ด้วยนะ เราจะได้มีคลิปที่ดีๆ ใหม่ๆ มาให้เพื่อนๆของเราได้ดูได้ชมแล้วก็ได้หาประสบการณ์กันค่ะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ